เราจะทราบได้อย่างไรครับว่าเราควรจะเข้ารับบริการทางด้านทันตกรรมจัดฟันหรือไม่ จริงๆแล้วนะครับ เมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราควรที่จะได้รับบริการทางด้านทันตกรรมจัดฟันแสดงว่าเราเริ่มที่จะมีความไม่พึงพอใจเกี่ยวกับการเรียงตัวของฟัน หรือว่าอะไรต่างๆภายในช่องปากของเราแล้วล่ะครับ เมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราไม่มีความพึงพอใจเกี่ยวกับการเรียงตัว หรือว่าลักษณะโครงสร้างใบหน้าและขากรรไกรของเรา เราสามารถพบทันตแพทย์เพื่อที่จะปรึกษาว่าตัวเราเองนั้นน่ะควรที่จะเข้ารับบริการทางด้านทันตกรรมจัดฟันหรือไม่ได้ครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการที่จะพบทันตแพทย์เพื่อปรึกษาในเรื่องของการให้การบริการทางด้านทันตกรรมจัดฟันนะครับ เราควรจะสื่อสารกับทันตแพทย์ให้เข้าใจครับ ว่าสิ่งที่เราต้องการภายหลังจากการทำการจัดฟันเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการ อะไร เช่น เรามีฟันเกเราต้องการให้ฟันเรียงตัวสวย เราก็สื่อสารโดยตรงๆกับทันตแพทย์เลยว่าเราต้องการว่าภายหลังจากฟันเราอยากที่จะได้ฟันที่เรียงตัวสวย หรือถ้าเรามีความรู้สึกว่าโครงสร้างใบหน้าของเราเนี่ยยังไม่สวย เช่นมีฟันอูมไป หรือว่าขากรรไกรยื่น เราก็จะต้องสื่อสารให้ทันตแพทย์เข้าใจถึงจุดประสงค์ในการที่เราจะเข้ามาจัดฟัน เพราะในบางครั้งเนี่ยนะครับ ปัญหาของเราหรือความต้องการของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบสนองสมบูรณ์ได้โดยการให้การบริการทางด้านทันตกรรมจัดฟันแต่เพียงอย่างเดียว ในบางครั้งเนี่ยนะครับทันตแพทย์จะต้องให้การรักษาร่วมกับการจัดฟัน เช่น มีการผ่าตัดกระดูกขากรรไกรร่วมด้วย กรณีต่างๆ เหล่านั้นก็จะมีความยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งทันตแพทย์ก็จะต้องมีการปรึกษาหารือกับตัวคนที่เข้ามารับบริการอีกทีหนึ่งว่าพร้อมไหมที่จะเข้ารับบริการทางด้านทันตกรรมจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดกระดูกขากรรไกร แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ การทำการให้การรักษาทางด้านทันตกรรมจัดฟัน แต่เพียงอย่างเดียวก็สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของคนไข้ได้ระดับหนึ่งครับผม แล้วก็สำหรับตัวน้องๆนะครับที่มีอายุยังไม่ถึง 20 ปีนะครับ แต่รู้สึกว่าเราไม่พึงพอใจ ในการเรียงตัวของฟันเอยหรือว่าอะไรต่างๆ อยากที่จะพบทันตแพทย์เพื่อที่จะปรึกษาเกี่ยวกับการเข้ารับบริการทางด้านทันตกรรมจัดฟัน น้องๆต้องพาผู้ปกครองมาด้วยนะครับ เพราะในบางครั้งเนี่ยการตัดสินใจในการให้การรักษาซึ่งมีความยุ่งยากซับซ้อน แล้วก็ใช้เวลาสูงเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องให้การใช้การตัดสินใจร่วมกันครับ ระหว่างตัวผู้เข้ารับบริการที่อายุยังน้อยกับผู้ปกครองด้วยครับ